ความรู้สึกที่จะได้มาอยู่ในหอในวันแรกนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่ต้องห่างบ้านห่างพ่อแม่ ก็มีความภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ได้เจอดีใจที่ได้เจอสังคมใหม่ๆ สังคมดีๆค่ะ
อยากมารู้จักกับเพื่อนค่ะ อยากรู้จักเพื่อนใหม่เยอะๆค่ะ น่าจะสนุกดี
ตื่นเต้นอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันน่าจะใหม่มากๆ สภาพแวดล้อมอะไรต่างๆ เพื่อนใหม่ แล้วก็รอที่จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆด้วยค่ะ
ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าความฝันหนูอยากเข้ามหิดลมาตั้งแต่ม.4 เลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ดีใจมากๆที่มหิดลรับรัก เพื่อนนี่ก็หนูก็เจอมาในหอในแล้วน่ารักมากๆเลย ทั้งอาจารย์นี่ก็ให้คำปรึกษาดีมากๆเลยค่ะ
หนูว่าในมหาวิทยาลัยนี้นะคะ จะให้หนูเยอะมากเลย เพราะว่ามหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำแล้วก็มีที่ฝึกงานที่ดีมีอาจารย์ดีๆค่ะ
รู้สึกภูมิใจค่ะที่สามารถพาตัวเองมาถึงจุดๆนี้ได้ ก็เป็นคณะแล้วก็มหาลัยที่ใฝ่ฝันเลยค่ะ
แรกๆก็คือเรื่องของการศึกษาแล้วก็เรื่องของมิตรภาพสังคมอะไรเงี้ยด้วยครับ มาเจอสังคมใหม่ๆ สภาพแวดล้อมใหม่ๆทำให้เราได้ประสบการณ์แล้วก็การปรับตัวอะไรเงี้ยด้วยครับ
อยาก make friend กับเพื่อนๆก่อนค่ะ เพราะว่าต้องอยู่ด้วยกันไปอีกปีหนึ่งเลยค่ะ
เข้าร่วมงานรับน้องครับ เพราะว่าอยากเจอเพื่อนใหม่ๆแล้วก็เจอพี่ๆครับเพราะอยากทำกิจกรรมครับ
สิ่งที่พกติดตัวมาด้วย ตุ๊กตาเน่าค่ะ ต้องเอามากอดนอนตอนกลางคืนค่ะ
น่าจะเป็นรูปภาพครอบครัวค่ะ เอาไว้ดูเป็นกำลังใจในการเรียน
พกหมอนกับหมอนข้างมาค่ะ หมอนเน่าอันนี้เป็นหมอนที่อยู่กับหนูมาตั้งแต่หนูอยู่ม.4 ค่ะ ถ้าไม่มีหนูจะนอนไม่หลับ
รูปภาพของเพื่อนแล้วก็พ่อแม่ค่ะ
สิ่งที่พกติดตัวมาด้วยวันนี้ก็คือหนังสือค่ะ อยากตั้งใจเรียนปีหนึ่งจะได้สอบได้คะแนนดีๆค่ะ
คงจะเป็นโทรศัพท์ครับ ใช้ติดต่อเยอะครับ
โทรศัพท์ค่ะ หนูมีรูปแมวเยอะมากค่ะ หนูเลี้ยงแมว10ตัวเลย แล้วก็มีรูปครอบครัว หนูคิดถึงพ่อกับแม่มากเลยค่ะ
ห่วงเขาคิดถึงเขาแหละค่ะ กลัวเขาจะแบบนอนดึกถ้าอ่านนิยายเขาก็จะยิงยาว <laughs> กลัวเขาเบรกตัวเองไม่ได้
ก็คงจะห่วงเป็นธรรมดาเนาะจากที่เคยอยู่ใกล้กันเจอกันทุกเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยห่วงในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันห่วงในเรื่องของการเรียน
ให้เขาอันดับแรกก็คือดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระของใครแล้วก็ช่วยเหลือสังคม
ก็ตอนแรกก็กังวลนะคะกลัวสารพัดทุกอย่างอะค่ะ <laughs> กลัวว่าเวลานอนจะนอน ยังไงเนาะกินยังไงเนาะแล้วจะอยู่กับเพื่อนเพื่อนจะเป็นยังไงจะเข้ากับเพื่อนได้ไหม
ก็ตอนแรกก็ไกลมากเนาะห่วงลูกด้วยห่วงทุกอย่างนะคะตอนเด็กๆก็ลูกไม่สบายบ่อย
ก็เป็นห่วงนิดนึงเพราะว่าไกลกว่าเดิม <laughs> เป็นห่วงสุขภาพอะค่ะ
ความห่วงของแม่นะคะ ก็เรื่องการใช้ชีวิตนะคะในรั้วมหาลัยเขาจะใช้ชีวิตยังไง จะเจอเพื่อนเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงกันข้ามกับผมเลยนะ <laughs> มันเป็นโอกาสที่ดีครับที่เขาจะมีโอกาสที่จะไปมีประสบการณ์ใหม่ๆ ได้พบกับผู้คนใหม่ๆ ที่เขาไม่เคยรู้จัก
ถ้าห่วงก็ห่วงเรื่องทานข้าว ก็คุยกันมาตลอดทางเหมือนกันว่าต้องตื่นเช้าแล้วก็ต้องทานข้าวเช้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป็นห่วงน้องไน
ก็ห่วงว่าต้องมาอยู่คนเดียวค่อนข้างห่วงนิดนึงอะค่ะ ว่าถ้ามีปัญหาแล้วเขาจะยังไงจะแก้ปัญหาได้ยังไงอยู่ร่วมกับเพื่อนได้ไหมเพราะว่ามานี่ก็ไม่มีเพื่อนมาเลยสักคนเขาต้องมาปรับตัวกับที่นี่ใหม่เริ่มต้นเป็นศูนย์เลย
ห่วงมากค่ะเราก็ยังคิดว่าเขายังเป็นเด็กสำหรับเราแต่ทีนี้คิดว่าต่อไปวันข้างหน้าถ้าเกิดไม่มีเราเขาก็ต้องออกมาต่อสู้ด้วยตัวเองก็เลยต้องตามใจเขาที่เขาอยากออกมาอยู่หอด้วย
ตอนนี้พอเขาเริ่มเป็นเด็กมหาลัยต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในหอมันจะมีช่องว่างที่ห่างขึ้นตัวแม่เองก็ต้องทำใจนะคะต้องพร้อมในการที่จะ เดี๋ยวลูกจะต้องไกลแล้วเนาะแต่สิ่งที่เรามีความห่วงเล็กๆก็คือการปรับตัวการที่อยู่กับแม่เหมือนเป็นลูกเล็กอะที่แม่คอยดูแลแต่ตอนนี้เขาจะไปสู่โลกกว้างแล้วแต่ก็เชื่อว่าประสบการณ์จากการเจอเพื่อนใหม่ๆในรั้วของมหิดลเนี่ยจะเป็นประสบการณ์ที่ดีที่จะสร้างให้เขาอะปรับเปลี่ยนชีวิตของเขาให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าก็อยู่หอมา6 ปีแล้วครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ สบายมากครับรักพ่อรักแม่มากครับรักมากๆครับ
ขอขอบคุณคุณแม่ก่อนเลยค่ะที่ช่วยหนูให้หนูมาถึงจุดนี้ได้ค่ะไม่รู้จะขอบคุณยังไงให้มันพออยากให้รู้ว่าขอบคุณมากๆค่ะ
ไม่ต้องห่วงอย่าไปห่วงมากเดี๋ยวเครียด
หนูอยากจะบอกพ่อกับแม่ว่าหนูเข้ามหาลัยที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศได้แล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะหนูใช้ชีวิตที่นี่ได้แน่นอนค่ะขอส่งกำลังใจมาให้เยอะๆนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็คิดถึงตลอดครับ
ไม่ต้องห่วงผมครับผมอยู่ได้แล้วขอแค่โอนตรงก็พอครับ
รักนะครับจุ๊บจุ๊บขอตังเดือนละแสน นะครับมั่ว
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าหอพักของเรานี้มีความปลอดภัยสูงมากเลยค่ะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนใจดีมากก็คือเราจะไม่เหงาแน่นอนค่ะ
ค่ะสำหรับหนูก็อยากบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะมีเพื่อนๆรูมเมทอยู่ค่ะ
เพื่อนๆเลิศเลยล่ะทุกชั้นเลยก็คือไม่ต้องเป็นห่วงเลยสบายชิลมาก
ทุกอย่างนะคะมีความปลอดภัยสูงมากค่ะแล้วก็เพื่อนๆนะคะเป็นกันเองและน่ารักมากเลยค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะเพราะว่าทั้งเพื่อนๆพี่ๆที่มหาลัยนี้น่ารักมากเลยค่ะ
หอเราปลอดภัยมากแล้วก็มียามเฝ้าค่ะก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเลยค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะเพื่อนๆที่นี่จะเลิศ
ครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญก้าวแรกในชีวิตหนูเลยที่หนูมาใช้ชีวิตคนเดียวก็อยากบอกให้พ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ แล้วก็ที่บ้านเลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่งอยากบอกว่าดูแลหมาดีๆนะคะ
ขอบคุณคุณนามากๆเลยนะคะ ที่มาส่งหนูแล้วก็ดูแลหนูนะคะ หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ ไม่ต้องห่วงหนูนะคะ เพราะว่าหนูเข้ากับคนอื่นได้ดีมากเลยค่ะ
รักค่ะ รักมาก ในเมื่อวันที่เราไม่อยู่ เขาจะได้มีอนาคตของตัวเอง สร้างชีวิตที่ดีให้กับตัวเอง หรือเขาแยกไปเจริญเติบโตด้วยตัวเอง จะได้ไม่ต้องห่วงค่ะ รักนะคะ ตั้งใจนะลูกเพื่ออนาคตของตัวเองค่ะ สู้ๆค่ะลูก
คุณพ่อก็ยังยืนยันที่สอนน้องมาตลอดว่าคนเราไม่จำเป็นต้องเก่งด้านเดียว ไม่ใช่ว่าเราเล่นกีฬาแล้วเราจะไม่สามารถเรียนหนังสือได้ดีได้ ก็ยังอยากให้น้องเนี่ยทุ่มเททั้งสองอย่างทั้งด้านกีฬาแล้วก็ทางด้านการเรียนนะครับ
ก็ให้หลิงตั้งใจเรียนแล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วก็ให้เอาวิชาความรู้ที่มหาลัยให้อะค่ะไปใช้ค่ะ
ฝากบอกว่าให้ก้องตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนให้จบครับตามที่ก้องอยากจะเรียน
ก็ขอให้ลูกใช้ชีวิตในมหาลัยอย่างมีความสุขค่ะ ก้อง
ครับตั้งใจเรียนนะครับ
อยากฝากว่าพี่สาวคนนี้นะคะจะอยู่ข้างๆน้องแล้วก็ เป็นห่วงให้กำลังใจน้องตลอดค่ะโปตัน
ฝากถึงลูกชายนะคะแล้วก็ลูกๆมหิดลทุกคนนะคะขอให้ตั้งใจค่ะแล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองขอให้ประสบผลสำเร็จคุณพ่อคุณแม่รอดูความสำเร็จค่ะ
ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะลูก ชีวิตของความสนุก ชีวิตที่มีกิจกรรมเยอะแยะ ชีวิตที่มีเพื่อนรอบข้าง สร้างประสบการณ์ดีๆตรงนี้เอาไว้ แล้วก็อย่าทิ้งเรื่องการเรียน อย่างมหิดลเนี่ยแม่มีความเชื่อมั่นว่าจะสามารถฟูมฟักให้เขาเป็นคนที่ดี แล้วก็เป็นบุคคลที่ยังประโยชน์ให้กับประชาชนแล้วก็ประเทศไทยได้ รวมทั้งตัวเขาหลิงใช้ชีวิตให้เต็มที่และมีความสุขกับมันนะลูก
ฝากให้ลูกสาวจะคิดว่าตัวเองเก่งเด้อพยายามดูแลตัวเองอ่านหนังสือเยอะๆอย่าประมาทเดี๋ยวจะไม่จบขายพ่อจะขายหน้ามากนะ <laughs> อุตส่าห์โม้ไว้ชาวบ้านฟังเยอะมาก
ตั้งใจเรียนมีโอกาสแล้วเราก็ต้องทำให้สำเร็จเพราะแม่ รอฟังความสำเร็จของลูกอยู่รักลูกนะ
ถ้าฝากถึงน้องก้าวก็คือไม่ต้องเครียดมากแม่ขอให้หนูมีความสุขในการทำกิจกรรมในการเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีวินัยกับตัวเองแล้วทุกอย่างก็จะดีค่ะจะ ประสบความสำเร็จ บ๊ายบาย สู้ๆ
แม่เป็นกำลังใจให้ค่ะไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องการเรียนการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยนะคะก็คาดหวังว่าจะมีความรับผิดชอบแบบผู้ใหญ่เพิ่มขึ้น <laughs> แล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นนักศึกษาที่นี่มากค่ะ สู้ๆ <laughs> ที่บ้านเป็นกำลังใจให้
ก็ลูกคือความภูมิใจของแม่นะคะ ไม่ว่าจะด้านไหน แม่ก็จะ support ลูก แล้วขอให้ลูกได้ใช้ชีวิตที่มีความสุข แล้วก็ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เอมมี่ แม่ support เอมมี่เสมอนะลูกพ่อด้วยนะ
ก็บอกว่าตั้งใจให้ตั้งใจเรียนให้ประสบความสำเร็จ ทำความสำเร็จตามความฝันของหนูให้ได้บ๊ายบายลูกรักนะ
ก็มั่นใจในลูกอยู่ค่ะลูกนี่ทำให้ได้ลูกต้องสู้ๆนะแม่ก็สู้แล้วกัน เวลาคิดถึงมากก็มาหาได้เนาะแล้วก็ขอบคุณที่มหาลัยด้วยลูกก็ติดรอบแรกเลยก็แม่ ติดตัวนู้นได้ไหมอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ห้ามเลยค่ะมาถึงไกลขนาดนี้เนาะตัวมั่นใจในลูกค่ะ บ๊ายบาย
อยากฝากบอกว่าหาตัวเองให้เจอแล้วก็ถ้าเจอแล้วก็ขอให้เรียนอย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องกดดันตัวเองเรียนไปเรื่อยๆเอาคะแนนตามที่เขาหวังเพราะว่าน้องเรียนทุนเรียนตามปกติไม่ต้องคาดหวังมากว่าจะต้องได้สีไม่ต้องให้เรียนอย่างมีความสุขค่ะ
อยากบอกน้องว่าก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะเราสามารถปรึกษาเพื่อนได้ปรึกษาคนในครอบครัวได้หันหลังกลับมายังไงก็มีพ่อกับแม่ <laughs> support เสมอค่ะใช้ชีวิตให้มีความสุข อยากให้เจอเพื่อนอยากให้เจอคนรอบข้างที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลากหลายอยากให้น้องสู้ๆค่ะไม่ต้องเครียดกับการเรียนนะคะ
การใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นเนี่ยมันเป็นพื้นฐานก้าวแรกอันนี้คือเป็นก้าวแรกที่เขาได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นอยากให้เขาสนุกเต็มที่ครับเรียนรู้กับสิ่งต่างๆรอบตัวเราอยู่หออยู่รวมกัน4คนนะครับเราก็ต้องเรียนรู้ชีวิตคนในห้องเดียวกันต้องเรียนรู้นิสัยคนในห้องเดียวกันเพื่อสามารถปรับตัวให้กับเป็นพื้นฐานสำหรับการปรับตัวในการอยู่ร่วมกับสังคมในอนาคต
ก็อยากให้น้องใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ค่ะในรั้วมหาลัยอะค่ะ
ชีวิตมหาลัยคือชีวิตที่สนุกที่สุดแล้วครับก็ทำให้เต็มที่สนุกให้เต็มที่วันข้าวโชคดีนะครับสนุกให้เต็มที่นะครับ
ดีใจครับแล้วก็ภูมิใจกับลูกสาวคนนี้มากอยากให้ทำให้เต็มที่ในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างไม่ว่าปลายทางจะไปจบที่ตรงไหนให้เก็บเกี่ยวเรื่องราวระหว่างทาง ให้มันได้มากที่สุดครับทุกสิ่งทุกอย่างจากวันนี้ไปคือความภูมิใจทั้งหมดแล้วครับเอาใจช่วยครับทำให้มันเต็มที่
ทำตามความฝันนะคะไปให้ถึงที่สุดลูกทำได้
ตั้งใจตั้งใจลูก
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะค่ะ
ที่นี่มหิดลก็เป็นสถานศึกษา ที่ดีระดับต้นๆของประเทศก็ถือว่าเด็กทุกคนที่ได้มาที่นี่แล้วก็ถือว่าสุดยอดของชีวิตแล้วครับ
ต้นเหลวพ่อกับแม่รักลูกนะ
ไม่มีอะไรมากเลยค่ะก็อยากให้เขาตั้งใจเรียนอยากให้เขาปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆเข้ากับสังคมใหม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นให้สมกับวัยที่เขาเป็นอยู่ละกันส่วนน้องหมาที่บ้านนะคะเขาเป็นห่วง ก็ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวแม่ดูแลให้ <laughs> สวัสดีค่ะตั้งใจเรียนนะลูกนะแม่รักนะคะ
ก็อยากให้น้องไนท์ใช้ชีวิตเต็มที่แล้วก็ ให้มีความสุขมากๆกับ ชีวิตที่ตัวเองเลือกนะคะแล้วก็ทางบ้านจะคอยสนับสนุนตลอดไม่ว่าจะอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรถ้ามีอะไรเรียกน้าได้ตลอดนะคะแล้วก็จะอยู่ให้กำลังใจตลอดนะคะก็ รักน้องไนท์นะแล้วก็จะคอย support อย่างที่บอกนะคะ
ถ้าลูกได้เห็นคลิปนี้ของแม่ก็ ขอให้รู้ว่า แม่น่ะห่วงมากนะลูก กว่าแม่จะตัดใจให้หนูมาอยู่ได้แม่คิดมากเลยแม่รักหนูนะลูกแพรแก้ว แม่ขอให้ลูกเป็นคนดีของสังคมนะคะ แล้วก็อย่าทำให้พวกอาจารย์หนักใจนะลูกนะ ค่ะรักลูกนะลูกนะ
ขอบคุณที่มาส่งหนูในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวหนูค่ะ ว่าหนูสามารถทำได้ แล้วหนูก็ได้เป็นนักศึกษาของมหาลัยมหิดลค่ะ
อยากจะพูดขอบคุณพ่อแม่นะคะ ว่าขอบคุณที่ support นะคะ แบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณพ่อคุณแม่ก็ support หนูตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตการสอนต่างๆค่ะ แล้วก็ รักพ่อแม่นะคะ
ก็รักแม่แล้วก็คิดถึงแม่ตลอด
ดีค่ะที่เขาได้เรียนที่มหิดลชอบอยากให้เขาเรียนที่นี่ก็ให้เขาเป็นเด็กดี รู้จักเข้ากับเพื่อนในสังคมอะไรดีๆอย่างนี้ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะแม่หนูอยู่ได้
ใช่ อยู่ได้
อยากจะบอกพ่อกับแม่ว่าหนูมาอยู่ที่นี่ก็วางใจได้ หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วง แล้วถ้าคิดถึงก็โทรหาค่ะ หนูอาจจะไม่รับบ้างแต่ว่าโทรมาสักครั้งหนูก็จะรับสักครั้งหนึ่งอะค่ะ แต่ก็นั่นแหละหนูก็จะคิดถึงพ่อกับแม่ค่ะ
มาหาบ่อยๆนะคะ
มาหาบ่อยๆเหรอ ก็อยากจะให้น้องดูแลตัวเองให้ดีๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพ เรื่องอาหารการกิน ก็เลือกอาหารการกินที่มีประโยชน์
ไม่ต้องเป็นห่วงไม่เป็นไร อยู่ได้ มีเพื่อนมาด้วยไม่เป็นไรอยู่ได้
ดูแลตัวเองด้วยนะ
ได้
เดี๋ยวกลับบ้านบ่อยๆค่ะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้กลับบ่อย <laughs> เพราะว่าอยากปรับตัวกันค่ะอย่า homesick <laughs> คิดถึงแม่มากเลยค่ะอยากกลับบ้าน
อยากให้ดูแลตัวเองดีๆ พักผ่อนเยอะๆ
ได้
ค่ะ
หายห่วงค่ะ ไม่เครียดแน่นอน เพราะว่า สังคมที่นี่ดีค่ะ หายห่วงเพื่อนช่วยฉุดแน่
ๆ โอเค
ใช่
ไม่ต้องห่วงค่ะ ดูแลตัวเองได้
ค่ะ จะตั้งใจใช้ชีวิตให้ดีค่ะ
เต็มที่กับกิจกรรมกับการเรียนเนาะ ให้เชื่อฟังหรือว่าทำตามกฎกติกาให้ได้มากที่สุดครับก็ประมาณนี้เพื่อความสบายใจของผู้ปกครองทุกท่าน
ไม่ต้องห่วงค่ะเชื่อมั่นไว้ใจเราทำได้
โอเค
ก็อยากบอกแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับจะดูแลตัวเองให้ได้แล้วก็จะตั้งใจเรียนครับ
ขอบคุณป๊าป๊าและหม่าม้าที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยดูคอย support ทุกเรื่องภูมิใจในทุกการความสำเร็จของ หนูตลอดค่ะ
นี่คือก้าวแรกครับของอนาคตก็ทำให้เต็มที่เรียนรู้ให้มันเต็มที่นะครับดีใจที่ได้มาเรียนที่นี่นะครับ
อันนี้เป็นก้าวแรกก็อยากให้ในก้าวต่อไปอะค่ะก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
จะทำตามความฝันให้ตั้งใจที่สุดครับ แล้วก็จะประสบความสำเร็จเอาความภูมิใจกลับมาฝากแม่ที่บ้านครับ
รอค่ะรอ
หนูจะบอกพ่อกับแม่ว่าไม่ต้องห่วงหนูมากขนาดนั้น <laughs> หนูว่าหนูอยู่ได้ค่ะหนูคิดว่าหนูสามารถดูแลตัวเองได้ค่ะแล้วก็ไม่อยากให้แม่เหงาด้วยอยู่บ้านแล้วก็เดี๋ยวหนูโทรหาบ่อยๆพ่อด้วย รักนะ
ในฐานะคนที่เดินตามรอยแม่เพราะแม่ก็เป็นศิษย์มหิดลเนาะก็เลยคิดว่าที่นี่ค่ะก็จะทำให้หลิวเข้มแข็งขึ้นทุกครั้งตั้งแต่เล็กจนโตเวลาเขาออกจากบ้านนะคะก็ไม่ห่วงดูแลตัวเองได้
รักลูกให้ตั้งใจก็แค่นั้นนะคะ
โอ้ยตายแล้ว
ขอบคุณทุกๆอย่างขอบคุณ ที่ support แล้วก็จะตั้งใจเรียนให้สมกับที่ แม่คาดหวังค่ะ รักนะ
อยากบอกแม่ว่าน้องเอ็มรักแม่นะแล้วก็ขอบคุณที่ดูแลน้องเอ็มมาโดยตลอดน้องเอ็มรักแม่ตลอดนะ
รักลูกเหมือนกัน